안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER BABE นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ RORA จากเบมอนกัน หลังจากที่ เอ็ม วี ใหม่นะครับ Love in My Heart ถูกปล่อยออกมาแฟนๆ เนี่ยเห็นแววความฉายแสงออร่าของความเป็นนางเอกซีรีส์ของความเป็นนักแสดงจาก RORA ออกมา คนพูดถึงกันเยอะเลยทีเดียวนะครับกับ inner แล้วก็การแสดงของ RORA ที่ดูเหมือนว่าหน้าตา type ทุกอย่างเนี่ยเหมาะที่จะเป็นนักแสดงเหมาะที่จะเป็นนางเอกซีรีส์มากๆ ด้วยความสวย visual ตรง type เกาและแฟนๆ ก็บอกว่านี่แหละคือความนางเอกซีรีส์มีความคล้ายกับรุ่นพี่นะครับคนดังที่เป็นไอดอลแล้วก็กลายเป็นนักแสดงอย่างพี่เบซูจี บางคนก็บอกว่า feel แบบว่าวอนยองเลยนะครับก็เป็นลูกรักเกาหลีทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็สวย visual มากความสามารถกันทั้งนั้น RORA เนี่ยคนก็บอกว่านี่แหละโตอีกนิดเนี่ยทางค่ายน่าจะดันไปทางซีรีส์ได้แน่นอน และการแสดงของ RORA ก็น่าจะทำได้ดีด้วย เพราะว่าจากที่เห็นมาในทุกๆผลงาน RORA จะโดดเด่นเรื่องการแสดงออกมากๆทางแบบว่า inner แล้วก็ความเป็นแบบคนที่ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดี ยิ่งใน เอ็ม วี ล่าสุดเนี่ยจะมีการแสดงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับยิ่งทำให้ได้เห็นทักษะฝีมือ แล้วก็ความสามารถในด้านนี้ของ RORA เพิ่มขึ้น feel ของความเป็นนักแสดงสาวท่านหนึ่งเนี่ยก็เลยออกมาชัดมากขึ้นกว่าเดิม เมน RORA หลายๆคนก็อยากเห็น RORA แสดงซีรีส์นะครับแบบว่าอยากให้น้องโตเร็วๆ แล้วก็ได้ซีรีส์มาสักที มันจะต้องดีต่อใจจะต้องดีต่อตามากแน่นอน ถ้าหากได้เห็น RORA อยู่ในซีรีส์ถ้าบทดีแล้วด้วยเนี่ยบอกเลยว่าปังยาวๆแน่นอน ใครที่เป็นแฟนคลับ RORA นะครับหรือว่าเป็นแฟนคลับเบมอนอยู่แล้ว อยากเห็นการแสดงของ RORA ไหม และคิดยังไงกันบ้างที่ในตอนนี้แฟนๆเนี่ยเริ่มพูดถึงกันว่า RORA ควรจะได้เป็นนางเอกซีรีส์ในวันข้างหน้าถ้าโตขึ้นและถึงเวลาที่เหมาะสมกับช่วงอายุลองคอมเมนต์กันมา คลิปนี้ก็แวะอัปเดตแวะชวนคุยเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ